สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่หนุ่มคงกระพัน official นะครับ EP นี้เราจะไปพูดคุยกับศิลปินระดับตำนาน เป็นพี่ใหญ่แห่งวงการเพลงเพื่อชีวิตเกี่ยวกับเส้นทางสายดนตรี และที่สำคัญเส้นทางเรื่องราวของชีวิตในป่าที่ไม่ค่อยได้เปิดเผยที่ไหนมาก่อนนะครับ
การอยู่บนนั้นไม่เคยคิดว่าจะกลับบ้านสภาพการเป็นอยู่การดำเนินชีวิตนี่มัน เสี่ยง 50-50 หมดเลยปืนถือไว้พร้อมจะลั่นไก คือความคิดในด้านฝ่ายซ้ายหรือสังคมนิยมมันเกิดขึ้นมานานตรงข้ามเป็นคู่ขนานกับการปกครองไม่ว่าจะโดยระบอบอะไรก็แล้วแต่จะมีพวกที่มีลักษณะกบฏ เขตที่เขาเคลื่อนไหวเขาเรียกเขตจรยุทธ์คือเขามาในระบบทหารเขามีการป้องกันมีเวรมียามมีหน้ามีหลังอะไรเงี้ยคุ้มกันแล้วมันไม่ใช่เข้าแต่เราช่วงนั้นนักศึกษาทะลักเข้าป่าทั่วประเทศเป็นหมื่นๆคน ทหารขึ้นมา300กว่าคนหน่วยเราต้องเผชิญหน้าหน่วยแรกเลย
ปลุกระดมทางความคิด
มันอย่างเงี้ยรัฐบาลเป็นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยคือหลักการง่ายๆปรับทุกข์ผูกมิตรเรามีความคิดต่อต้านเรื่องทหารเรื่องอะไรทำนองนั้นเหมือนเด็กทุกวันนี้ที่เขาเป็นกัน
ครับ ครับ ครับครับ อุดหนุนคงกระพันสโตร์ ได้ของแท้ ได้ทำบุญ ได้สนับสนุนช่องเรา หนุ่มคงกระพัน official ก็ต้องขอต้อนรับนะครับน้าหงาคาราวานครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขออนุญาตเรียกว่าน้าหงานะครับ
ครับผม
เรียกตาม FC แฟนเพื่อชีวิต <laughs> เขาจะเรียกน้าหงาน้าหงาครับเริ่มต้นเรื่องราวเนี่ยก็อยากจะให้น้าหงาเล่าตั้งแต่วัยเด็กวัยหนุ่มเลยน้าหงาเนี่ยเป็นชาวสุรินทร์ถูกไหมฮะแล้วก็เข้ามาในกรุงเทพมหานครเนี่ยก็ด้วยความฝันว่าอยากเรียนศิลปะ
ใช่
ถูกไหมครับแล้วทำไปทำมายังไงมันไปเป็นนักเขียนไปเป็นศิลปินได้ไงฮะ
คือ ผมมากรุงเทพปี 2508 ทุกอย่างอยู่ในกรุงเทพหมดนั้นไม่ว่าจะร่ำเรียนอะไรต่อมีอะไรเด็กชนบทในยุคโน้นนะฮะมีลักษณะเดียวกันคือถนนทุกสายมุ่งเข้าสู่กรุงเทพ
ครับครับ ครับ ครับ เมือง
เพื่อศึกษาต่อจบมาก็ต้องมาอย่างนี้
ครับ
จะเรียนอะไรจะผิดหวังอะไร สมหวังอะไรก็อีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
พอเข้ามากรุงเทพแล้วก็มาอาศัยอยู่กับญาติพี่น้องพี่ชายผมเป็นครู
โอ้พี่ชายเป็นครูแล้ว
ครับ ก็เด็กมันนอกสมัยนู้นก็เรียนเด็กครูนี่แหละครับ
ครับ
ในยุคนู้นนะฮะ
ครับ
ก็มาอาศัยเขาก็มีครอบครัวแล้ว
ครับ
ก็อยู่แถวไอ้บางกระบือนั่นแหละครั้งแรกอยู่ตรงนั้นแล้วก็กวดวิชามั่งเรียนมั่งอะไรมั่ง
ครับแล้วความที่เราอยากมาเรียนศิลปะจุดมุ่งหมายของน้าหงาคือจะเข้าที่ไหนฮะ
ปีแรกผมสอบเข้าเพราะช่างไม่ติดพี่ชายก็ไปฝากเรียนที่เมืองนนท์ผมไปเรียนที่การช่าง
การช่างนี่ได้เรียนศิลปะไหมฮะ
คือไม่เกี่ยวกับศิลปะการช่างคือช่างไม้อะ
โอ้ <laughs> เป็นช่าง
แต่ไป ได้เรียนออกแบบ
อ๋อ
เขียนแบบเขียนแพลนบ้านใส่ไม้อะไรทำนองนี้นะฮะ
อ่า
ก็เรียนอยู่ปีหนึ่งผมก็ไม่เรียนแล้ว
ไม่ใช่ทาง
จะให้เป็นทางก็ได้ครับ มันก็ ใกล้เคียงแต่ว่าใจยังอยากจะเรียนศิลปะอยู่
โอเคครับ
นะก็เลยมาสอบเข้าช่างศิลป์ ตอนนั้นก็เริ่มรู้ในแวดวงศิลปะบ้างแล้วรู้จักรู้ว่ามหาวิทยาลัยศิลปากร
ครับ
ก็เลยเลือกช่างศิลป์
ครับ
ก็ไม่ติดอีก
เอ้าไม่ติดอีก
ไม่ติดครับ
แล้วตกลงได้เรียนไหมฮะศิลปะนี่ผมลุ้นมากเลย
ผมสอบอยู่4 ปี
ครับ
ถึงได้เข้าช่างศิลป์ได้
โอ้
ผมเรียนช่างศิลป์
ปีแรกไม่ติดปีสองไม่ติดปีสามไม่ติดปีสี่สำเร็จ
ครับ ครับ
ได้เข้าเรียนช่างศิลป์
ช่างศิลป์
โอ้โหสมใจเลย
แต่เข้าไปก็แก่แล้ว
พูดง่ายๆนะหงาเนี่ยต้องแก่กว่าเพื่อนที่เรียนรุ่นเดียวกันในสัก4 ปี
คือในรุ่นเดียวกันเขาจะเรียกผมไอ้แก่
อ๋อฉายาที่เพื่อนเรียกขอโทษนะฮะ
ไอ้แก่ครับ
ให้แก่อย่างนี้เลยเหรอ
ครับ
โอ้
ถ้าช่างศิลป์รุ่นเดียวกันกับผมเนี่ยมันรุ่น17
ครับ
เขาจะเรียกผมว่าไอ้แก่แต่ผมก็เรียนไม่จบ
เอ้า น้าหงาแล้วไปสนใจทางอื่นอีกเหรอฮะ
ไม่ใช่หรอกมันความพร้อมไม่พร้อมในชีวิตด้วยแล้วก็
อืม
ผมเองก็ ถนัดอีกแบบหนึ่งคือที่จริงผมอ่ะ เป็นนักเขียน
ใช่ไงพอตอนหลังเนี่ยน้าหงาเป็นนักเขียน
ช่วงนั้นผมมีชื่อเสียงด้านเขียนหนังสือบ้างแล้วก็ผมก็มีทางเลือกเยอะผมก็เบื่อที่จะ
โอ้
ไปอยู่ในห้องเรียน
อืม
คือวันเวลามันไม่ใช่แล้วก็เลยไม่สนใจมันเรียกว่าสมัครใจที่จะไม่เรียนไม่แคร์เรื่องเรียน
ครับ
เรียนไปก็เท่านั้นอะไรทำนองนั้นคิดอย่างนั้นตอนนั้น
ครับครับก็เลยไปเป็นนักเขียน จุดเริ่มต้นของการเป็นนักเขียนของน้าหงาเนี่ยที่ไหนครับ
ผมเขียนตั้งแต่ผมมาจากบ้านนอกแล้ว
เหรอ
ครับผมเขียนลงหนังสือดังเลยช่วงนั้นหนังสือชัยพฤกษ์
โอ้ครับ
เด็กๆรุ่นนั้นต้องรู้จัก
โอ้นะฮะ
เขียนกลอนชิ้นแรกลงก็เป็นกลอนเกี่ยวกับปีใหม่
พอจำได้บ้างไหมฮะว่ากลอนปีใหม่
กลอนปีใหม่ก็เขียนธรรมดาปีใหม่
อันแรก อวยพรปีใหม่ขอให้โชคดีมีความสุข
ประมาณนั้น เขาเอาลงให้ ค่าเรื่องได้
<laughs> เออ
25 บาท
อุ้ย25 บาทปี 2500 ยังไม่ถึง 2510 นี่
508นะ
ไม่เบานะ หลังจากนั้นก็เลยเริ่มต้นชีวิตนักเขียน แล้วก็เรียกว่าเป็นนักเขียนเต็มตัวเลยล่ะ
ครับ ครับอยู่แวดวง เราคบค้าสมาคมกับพวกเขียนด้วยกันนะก็อยู่ในแวดวงหนังสือพิมพ์ไปทำเป็นนักข่าวมั่งเป็นคนทำหนังสือมั่งก็จะอยู่กันแค่นี้ฮะ
ครับ ครับเป็นอาชีพไหมฮะตอนนั้นนะหงา
ก็ มันก็เป็นนะฮะ
เป็นอาชีพเลยนะเลี้ยงตัวด้วยงานเขียนนะ
มันไม่ได้ทำอย่างอื่นนะฮะ
<laughs> ส่วนใหญ่แล้วงานเขียนของน้าหงาเนี่ยไปทางไหนฮะไปทางไหน
พูดตรงๆว่า ยุคแรกๆก็ไม่ได้มีแนวทางอะไรเจอตัวเองตอนเขียนเรื่องสั้นได้รับตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์สยามรัฐสัปดาห์วิจารณ์
ครับ ครับ
หนังสือเล่มนี้ในเวทีสนามเรื่องสั้นถ้าใครไปอยู่ตรงนี้คือได้เกิด
อ๋อเหรอเออเออฮะฮะฮะ
ในยุคนั้น เพราะว่าผ่านการคัดกรองโดยบก.ใหญ่ ที่ชื่อว่าประมูลอุณหทูปที่แกเขียนเรื่องจันดารา
ครับโอ้โหดังมากเอามาสร้างเป็นภาพยนตร์นะเออเออเออ
ใช่ใช่ใช่ ถ้าใครผ่านด่านตรงนี้ถือว่าโอเคผมผ่านตรงนี้ก็เลยเหมือนเกิดแจ้งเกิด
แจ้งเกิดในวงการนักเขียน
ในเรื่องสั้น
ครับ
ไอ้เรื่องกลอนเรื่องอะไรไม่ต้องพูดถึงนะมันเขียนมาเยอะแล้ว
ครับ
ก็มีชื่อติดในทำเนียบของนักเขียนเรื่องสั้นทั้งหลายเวลาเขาจะรวมเล่มระดมหลากหลาย
ครับ
ก็จะมีชื่อเรา
ครับ
เหมือนตรงนี้ช่วงนั้นคนที่เขียนรุ่นเดียวกับผมมีวานิชจรงกิจอนันต์
ครับ
ที่มีชื่อเสียงฮะ
ครับครับ
วานิชจรงกิจอนันต์แล้วก็กรไกรลาศกรไกรลาศเนี่ยก็เป็นบก.หนุ่มสาว
ครับโอ้
นะพวกนี้คือรุ่นราวคราวเดียวกันฮะมันมีหลายกลุ่มนักเขียน
มีชื่อทั้งนั้นเลย ครับครับ
กลุ่มหนุ่มเน่าสาวสวยสมัยนู้นพวกนักเขียนสุวรรณีสุคนธาพวกอะไรเงี้ย
ครับ
ณรงค์จันเรืองขันชัยบุญปานสุจิตวงเทศอะไร
โอ้โหนี่มันระดับตำนานทั้งนั้นเลยที่เอ่ยชื่อมานะฮะ
นั่นนะกลุ่มหนุ่มเน่าสาวสวย
แล้วฮะ
ผมก็ติดอยู่ในกลุ่มเป็นน้องน้อยเขาก็ผมอยู่ในกลุ่มพระจันทร์เสี้ยวอะไรพวกนี้
ครับ
พระจันทร์เสี้ยวคือกลุ่มธรรมศาสตร์อายุไล่ๆกันพระจันทร์เสี้ยวก็มีรวมมาถึงพวกการละครการหนังต่างๆยุทธนามุกดาสนิทอะไรพวกนี้
ครับ เอาพุ่มกับใหญ่อีก
ครับครับครับอยู่ในกลุ่มเดียวกันนี่แหละ
ครับ ครับ
สุชาติสวัสดิ์ศรี อันนี้กลุ่มนักคิดนักเขียน
อืม ครับ
ผมอยู่สองกลุ่มผมกลุ่มไหนผมก็อยู่ได้
ครับน้าหงามีนามปากกาอะไรว่ายังไงครับ
ไม่มีครับใช้ชื่อจริงเลยครับ
สุรชัย จันทิมาธรเลย
ครับผม
ผมว่านักเขียนตอนนั้นเนี่ยเป็นอาชีพที่ดูแบบมี character มีสไตล์ใช่ไหมฮะน้าหงาจะเป็นอย่างนั้นไหมฮะ
ใช่ยุคนั้นเป็นอย่างนั้นเพราะว่ารุ่นพี่ก็ทำไว้ดีรุ่นพี่ก็คือพวกแบบ
อืมอืม
สี่ตำนานคือรงวงสวรรค์
โอ้
อาจินปัญญพันธ์
ตำนาน เออ
นพพรบุญยฤทธิ์
ครับ
รัตนยาวประภาสอะไรพวกนี้เขาทำไว้ดีแล้ว
ภาพลักษณ์ของนักเขียนไว้ดีมากเป็นอาชีพที่ดูแบบปัญญาชนมีความเป็นผู้นำทางความคิด
ใช่
มีการขับเคลื่อนสังคมอะไรต่างๆนะหงานะมันเพราะว่ามันเป็นหนังสือในสมัยก่อนคือสื่อ
ใช่ใช่
เรียกว่าจะเกือบเป็น
มันชี้นำ
มันเกือบจะเป็นอย่างเดียวนะ อืมก็เรียกได้ว่าเส้นทางนักเขียนของเด็กหนุ่มจากสุรินทร์นะสุรชัย จันทิมาธรเนี่ยก็ดูว่าจะสวยงามนะ
บางวันปั่นสองเรื่องก็มี
โอ้โห
เรื่องละ300 บาทปั่นสองเรื่องก็เราได้600 บาท
โอ้รายได้ดีนะหงา
600 บาทนี่เราไปนั่ง ตอกเหล้าเท่ๆได้เลยแถว ร้านเหล้าดีๆหน้าพระลานหน้าพระลานคือแหล่งของ พวกอาร์ติสต์ทั้งหลายเขากินกันก็จะมีพวกศิลปากรไง
อืมหน้าวัดตรงสนามหลวง
ใช่
วัดพระแก้วเหรอฮะ
นั่นแหละ
เออ
ตรงนั้นเขาเรียกว่าหน้าพระลาน
อ๋อตรงนั้นคือสถานที่เป็นเรียกว่าเป็นสถานบันเทิง
มั่วสุม
<laughs> สถานบันเทิงแหล่งมั่วสุมของวัยรุ่นยุคนั้น
คือไม่ใช่วัยรุ่นหรอกครับเป็นแหล่ง
ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่หน่อยพวกตีดหน่อยหนึ่งอะไรเงี้ย
อืม อืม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 
คนที่คบหาก็เป็นพวกศิลปินพวกศิลปากรบ้างพวกอะไรมันก็เป็นรุ่นใหญ่แล้ว
ครับ
พวกวัยรุ่นเขาจะอยู่แถววังบูรพานี่
อ๋อ
เราไม่ได้ไปเกี่ยวหรอก
อ๋อน้าหงานี่เป็นทางสายติดทาง
ผมใส่ติดอยู่แล้วครับ
โอเคโอเคผมเข้าใจแล้วสมัยก่อนเนี่ยเขาแบ่งโซนกันนะถ้าสายติด
ไม่ยุ่งกันนะ
เที่ยวทางนี้นะสายวัยรุ่นนะ
แล้ววังบูรพาต่อมาก็พัฒนาเป็นสยามสแควร์อะไรเงี้ยแต่ผมเป็นขี้เมาธรรมดา กินเหล้า
สมัยก่อนเนี่ยเขาดื่มอะไรกันสมัยนั้นเนี่ย
แม่โขง
แม่โขงเลยครับ
ถ้าแบบสภาพไม่ค่อยดีก็กวางทองถ้าสภาพแย่จริงอยู่สลัมก็ต้องเสี่ยงชุน
โอ้เท่ เหล้าแดง
อยู่สลัม
อยู่สลัมเหรอ
ผมเช่าอยู่สลัม
นักหาเช่าบ้านอยู่เหรอฮะ
โอ้ต้องเช่าเขาไม่มีสิทธิ์อย่างอื่นเลย
กับอยู่ตรงไหนอะเรียกว่าในสลัมเลยเหรอ
ครับทั้งฝั่งธนทั้งฝั่งธนฝั่งกรุงเทพพูดตรงๆผมอยู่มา20
เรียกว่าอย่างนั้นเลยเหรอ
กว่าแห่งแล้ว
อ้าวทำไมย้ายบ่อยอะนะฮะ
บางทีก็หนีค่าเช่าก็มี
<laughs>
บางทีมันอับจนขึ้นมาเฮ้ยยกบ้านออกดีกว่าหนีกลางดึกก็มี
เหรอ
อันนี้คือความลับที่ไม่เปิดเผย
<laughs> โอ้
อันนี้ความลับในใจ
น่ารักมาก ครับผมไม่มีใครอยู่ตามน้าหงาแล้วเพราะว่าโอ้มันนานมากมันนานมากจำไม่ได้
อยู่กับเพื่อนในกลุ่มนักเขียนนี่แหละ
ครับอยู่กันกี่คนน้าหงาเช่าอยู่กันนะ
มีผมมีประเสริฐจันดำ
ครับ
คนอีสานด้วยกันแล้วก็
ครับ
มีนายเชษฐ์ชัชวาลอันนี้ก็เขียนหนังสือบางกอก
ครับ
หนังสือพิมพ์บางกอกแล้วก็มีเล่ร่อนพเนจรมาอีก 3-4 คน
ครับ
มามั่วสุมกัน
อยู่ด้วยกัน
ครับสะพานควายอันนี้
โอ้โห นะท่านผู้ชมสมัยก่อนนะค่าเช่าเท่าไหร่อ่ะถึงต้องหนี
400
เดือนละ400นะ
ครับ
เย็นก็ไปหน้าพระลานหมดนะพอสิ้นเดือนมันหมด
ที่จริงมันก็ บางทีมันก็เบื่ออย่างนี้
<laughs> พอตกกลางคืนเฮ้ยเก็บเสื้อผ้ากันไว้ไปแล้วเว้ย
ใช่ใช่กระเป๋าคนละใบ
โอ้โห ก็เลยน้าหงาคาราวานเนี่ยก็เลยว่าตะเวนอยู่ตามห้องเช่า
20 กว่าแห่ง
20 กว่าแห่งนะอยู่ก็เรียกว่าก็เลยรู้จักกรุงเทพและฝั่งธนเป็นอย่างดี
ใช่ใช่
นะเพราะน้าหงาก็ต้องโหตะเวนขึ้นรถเมล์ไปทำงานไปนู่นไปนี่นะมันอยู่คนละละแวกเนี่ยก็เราก็เลยรู้เส้นทางเป็นอย่างดี
ใช่
เอาละครับนั่นก็คือเรื่องราวนะครับในอดีตน้าหงาแล้วที่น้าแอดแกแซวออกเพลงอะไรว่าโอ้โหพี่ใหญ่แห่งวงการเพื่อชีวิตสุรชัยบิ๊กสุ
เราไม่มีบ้านอยู่
ยังไม่มีบ้านจะอยู่อันนี้เรื่องจริงเหรอแล้วไงหรือแกอำ
จริงฮะจริง จริงฮะไม่เอาแต่ว่าเคยซื้อไหมเคยซื้ออยู่หลังหนึ่งเล็กๆก็ไม่ได้อยู่
ครับ ครับ อืม
ให้ลูกหลานไปแล้ว
ครับเอาละครับน้าหงาครับแล้วจากชีวิตนักเขียน มันไปเป็นนักดนตรีได้ไงฮะ
อันนี้ก็ยังงงตัวเองอยู่เลยนะครับเพราะว่าไม่คิดว่าจะต้องมาเล่นดนตรี
นะฮะ ครับ
อันนี้จริงๆไม่ได้ดัดจริตพูดเลยเพราะว่าไม่ได้มีพื้นฐานทางนี้เลย
ครับครับ ครับ
ตอนเด็กเด็กมัธยมผมเคยเป็นนักเรียนแตรวงผมก็ไม่ได้เล่นกีตาร์
เล่นอะไร
ผมเป่าไอ้คลาริเนต
โอ้คลาริเนตเหรอ
เป่าแห่รอบเมืองอ่ะ
โอ้ก็เป่าเครื่อง woodwind นะแสดง
งานศพงานแห่งาน
อืม
มโหรีต่างๆคือผมอยู่ตรงนั้นแล้วก็ไม่คิดว่าจะย้อนไปอีกแล้ว พอมาก็ กีตาร์ก็เล่นไม่เป็นตอนมาคบกับค้าสมาคมกับพวกนักคิดนักเขียนหนุ่มๆสาวๆก็
ครับ
วานให้เขาสอนให้
แล้วเอาละครับเริ่มละมีเพื่อนเนี่ยนะสอนดนตรีให้จับคอร์ดนะฮะ เริ่มเป็น
รู้คอร์ด2คอร์ด3คอร์ดแค่นั้นน่ะไม่คิดว่าจะมาต้องมาเล่น
แล้วตอนหลังเป็นนักดนตรีได้ไงฮะตอนไหนหรือว่าเป็นนักต่อสู้ก่อน
ก็ เคลื่อนไหวกิจกรรมทางการเมือง 2515 ประมาณนี้
2515เอาแล้วเหรอ
เริ่มตั้งแต่ 1415 ก่อนหน้านั้นก็เป็นนักเขียนธรรมดา
ครับ
มีชื่อเสียงในระดับหนึ่ง
ครับ
ทำหนังสือพิมพ์เป็นอาชีพ 14 15 เนี่ยแถวนี้มันเริ่มสนใจการเมืองเพราะว่ามีกลุ่มเคลื่อนไหว
ครับ
ตอนนั้นเราเป็นคนหนุ่มคนสาวไงฮะ
ครับ
มันก็ต้องรวมพลังกันอะไรทำนองนั้น รักชาติรักประเทศ รักความยุติธรรมเขาชวนทำอะไรก็ทำอยู่ในแวดวงอย่างนี้
ครับ
ช่วงนั้นมันจะมีที่ผุดผุดเกิดเกิดมาก็มีแบบธีรยุทธ์บุญมีอะไรเงี้ย
ครับครับ
เขาเริ่มต่อต้านสินค้าญี่ปุ่นแล้วก็อีกหลายๆคนในแวดวงมหาวิทยาลัย
อ่า อืม
ของธรรมศาสตร์มั่งของจุฬามั่ง
ครับ
ก็รู้จักกันในกลุ่มนี้แต่ก่อนแวดวงมันไม่ได้กว้างไม่ได้ใหญ่ใครทำอะไรก็พอจะรู้
แนวคิดตอนนั้นเนี่ยปี2515เนี่ย สินค้าญี่ปุ่นเนี่ยสร้างความเสียหายอะไรให้กับประเทศไทยเราถึงไปต่อต้าน
คือมันเป็นจุดเริ่มต้นเท่านั้น ที่จริงมันน่าจะมีอย่างอื่นเข้ามาด้วยคืออย่าลืมว่าสมัยนู้นรัฐบาลเป็นรัฐบาลทหาร
อ๋อ ครับ
เผด็จการมาจอมพลสฤษดิ์ก็ทำมายาวนานจอมพลถนอมก็สืบทอดมายาวนานพูดตรงๆ20 กว่าปีที่ปกครองโดย
ครับ ครับ
รัฐทหารเนี่ย
อืม
เรามีความคิดต่อต้านเรื่องทหารเรื่องอะไรทำนองนั้นเหมือนเด็กทุกวันนี้ที่เขาเป็นกัน
ครับครับ อืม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 
นะฮะ ถ้าย้อนไปแค่มีความลักษณะคล้ายคลึงกัน
จริงๆนะตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ไม่เคยที่จะไม่มีความขัดแย้งนะพอผมมาศึกษาประวัติศาสตร์เนี่ยเราตรงนั้นเนี่ยผมไม่ทันนะหงานะแต่พอเรามาฟังพี่ๆเล่าเล่าแล้วเรารู้สึกเลยว่าเรียกว่าไม่มีความนิ่งไม่มีความ stable เลยนะของการเมืองนะมันก็เป็นอย่างนี้นะในยุคนั้นก็เริ่มด้วยแบบนี้นะ
เออ มันจะน้อยหรือมากแค่นั้นเอง
อืมเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
เมื่อฝักใฝ่ก็เรียกว่าฝักใฝ่ก็แล้วกันเมื่อความคิดหมกมุ่นฝักใฝ่ในสิ่งเหล่านี้เราก็จะศึกษา
ครับ
ประวัติศาสตร์มั่ง
ครับ
การปกครองมั่งเป็นมายังไงมีกบฏกี่รุ่นกี่รุ่น
<laughs> นั่นละนั่นละ
จะสนใจลักษณะพิเศษสนใจกบฏ
ครับครับ
เป็นต้นว่ากบฏผีบุญก็จะพูดกันในวงเงียบๆกบฏผีบุญเคยได้ยินแต่ชื่อเขาเรียกกบฏผีบุญ
ครับ อืม
อ๋อเป็นพวกใช้ความเชื่อ
ครับ
ทางศาสนาหนึ่ง แล้วก็ใช้ไสยศาสตร์หนึ่งเป็นเกิดขึ้นที่อีสานแถวอุบลราชธานี
อืม ครับ
พวกนี้เป็นกบฏรุ่นแรก
ครับ
ที่ใช้วิชาอย่างนี้
อืม
แล้วก็ในสุดก็ถูกจับถูกในประเทศถูกประหารไปข้ามฝั่งหนีไปลาว
ครับ
มีความคิดในด้านกบฏ
ถ้าเราคิดในเชิงของคติธรรมอะนะ
ครับ
ก็คงจะเป็นลักษณะว่าไม่มีอะไรที่มันจะสมบูรณ์แบบทุกอย่างนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมีคนเห็นด้วยแน่นอนมันต้องมีคนที่ไม่เห็นด้วย
ใช่
มันคู่ขนานกันแบบนี้แหละมันก็เรื่อยมาวันนั้นเนี่ยพอเริ่มต้นความคิดเริ่มเป็นแบบนี้แล้วนะงานนะเราก็เริ่มเคลื่อนไหวทางการเมืองถูกไหมฮะ
มันก็เป็นอย่างนั้น
ก็เลยเข้าไปสู่การ <laughs> เป็นยังไงฮะ ขึ้นเวทีหรือไงตอนนั้นนะงาน
มัน ครั้งแรกก็คือ
อืม
เราเรียกร้องรัฐธรรมนูญ
อ่ะเรียกร้องรัฐธรรมนูญ
คนเรียกร้องคือคนพวก มีชื่อเสียงในด้านทางความคิดนักคิดนักเขียนนักกฎหมาย นักวิชาการ
ครับ
รวมกันได้ประมาณ100 กว่าคนแค่นั้น
ครับ
เซ็นชื่อ
อ๋อเซ็นชื่อ
ผมเป็นหนึ่งในนั้น
โอเค
เซ็นชื่อเมื่อเราเซ็นชื่ออย่างนี้ไป
ลงชื่อ
เราต้องรับผิดชอบความคิดของเรา
ครับ
แล้วเพื่อนถูกจับ
ครับ
ในขบวนนั้นที่ตอนนั้นคือจับในนาม13กบฏ
ครับ
อันนี้คงนึกภาพออกนะค่อยๆไล่ๆ
อ่า อ่าอ่า
13กบฏก็มีแต่เพื่อนเราทั้งนั้นเลย
อ่าอ่า
เราก็เดือดร้อนเราก็รวมตัวคัดค้านรวมรณรงค์ต่างๆนานาจนกระทั่งเกิดกรณี14 ตุลา
16
อันนี้คือ สุดท้ายแล้ว 14 ตุลา
ครับ
ที่มันแรงที่สุดแต่ว่าก่อนหน้านั้นมันจะมีสะสม
คุกรุ่นไปเรื่อยแล้ว
เรื่องสินค้าญี่ปุ่นเรื่องกฎหมาย299ผมจำไม่ค่อยได้หมดนะมันเยอะ
ครับครับครับ
แล้วหลายๆอย่างค่ารถเมล์นี่ยังเอากันเลย <laughs> จากเท่าไหร่วะมา50 ตังค์หรือ3 สลึงนี่แหละจำไม่ได้แล้ว
เออเออเออ
เอาหมดทุกอย่างคือมันคุกรุ่นกันมาแล้วก็จนกระทั่งมา กลายมาเป็น14 ตุลา2516
โอ้โหมาจัดการอะไรกับนักศึกษาแบบขนาดนี้
ซึ่งก่อนหน้านั้นมันก็มีมากมายหลายจุดนะไม่ใช่เฉพาะตรงราชดำเนิน
ครับ
มันจะมีมาที่ไอ้อนุสาวรีย์ไม่ใช่อนุสาวรีย์
อื ม
ลานพระรูป
พระบรมรูปทรงม้า
เรื่องมันเยอะ
เล่าให้ฟังหน่อยว่าภาพบรรยากาศเป็นยังไงนะในปี16เนี่ย
มันก็จะพูดยังไงนะมันตื่นเต้นอะนะผมอยู่ในม็อบมั่งอยู่ในอะไรมั่งอย่างเงี้ยเพราะเราสัมผัสกับม็อบโดยตรง
ครับ
ผมอยู่สลัมสะพานควายนะบ้านผมมันจะขึ้นรถเมล์จะมาประท้วงต้องขึ้นรถเมล์มา
ไปทุกที่ไหม
ก็อยู่ในม็อบนั่นแหละม็อบมันกว้างจุดนี้จุดนี้อะไรเงี้ยจุดแตกหักอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยมันกว้างกว้างนะมันเหตุการณ์มันเยอะ
ครับ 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 14 ตุลา 2516นะ
บางคนก็จำสับสนมากเรื่องนี้
ครับ
แม้กระทั่ง ระดับรัฐมนตรียังพูดผิดเลย
คือเหตุการณ์รุนแรง
พศ
เหตุการณ์รุนแรงที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะท่านผู้ชมที่มีการปราบปรามนักศึกษาโดยใช้กำลังและมีการเสียชีวิตมากมายเนี่ยปี16กับปี19นะเพราะนั้น 2ปีนี้จะมีความสับสนมากเพราะว่าเหตุการณ์คล้ายคลึงกัน
ใช่ใช่ใช่ สับสน ใช่ใช่
ช่วงนั้นเป็นปีที่ผมเกิด เพราะนั้นผมไม่ทันเรื่องพวกนี้หรอกแต่ผมได้ยินได้ฟังจากพี่ๆเล่าบ้างอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคล้ายกันมาก16กับ19เนี่ยคือ
เออ อืม อืม
มีการปราบปรามนักศึกษาโดยเจ้าที่ทหารนะ
ใช่ใช่
ฆ่ากันตายเยอะมากตอนนั้นน้าหงาอยู่ในเหตุการณ์ไหมฮะ16
อืม ผมอยู่ทั้งหมดอะนั่งน้ำตาไหลอยู่ตรงนั้นอะ
โอ้น้ำตาไหลเลยเหรอ
มันสู้ไงฮะ
ครับครับ
เราคนหนุ่มคนสาวในยุคนั้น
ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ